นะครับ นี่คือนะครับพระสมเด็จนะครับ วัดประสาทบุญญาวาสปี 06 นะครับ ผมจะเอามาให้ชมแบบนี้นะครับ จะแบ่งได้หลายพิมพ์ดังนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยในวัดประสาทบุญญาวาสมีเยอะมากนะฮะมีหลายพิมพ์มากนะครับ แต่ที่จะให้ชมวันนี้นะครับ เด่นๆหลักๆเนี่ยนะฮะ ก็อย่างนี้ นะครับ หลักๆเนี่ยที่ผมเคยอธิบายเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย พิมพ์พระครูมูลอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมเคยให้ชมแล้วนะครับ พิมพ์พระครูมูลเนี้ยให้เคยให้ชมแล้วนะครับ แต่พิมพ์ที่ยังไม่เคยชมอย่างนี้เขาเรียกว่า พิมพ์พระประธานนะครับ อย่างนี้นะครับ พิมพ์พระประธาน นะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานนะฮะ เนื้อหามวลสารนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ เรื่องของ พิมพ์ทรงแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้องค์นี้นะครับ แต่ด้านหลังนะครับ จะเห็นว่า วิธีการสร้างนะครับ เรื่องรอยขูดรอยปาดเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกพิมพ์นี้นะฮะพิมพ์ พระประธานเนี่ยก็จะเห็น รอยขูดเส้นชัดหน่อยนะครับ รอยขูดเขาเรียกอะไรนะรอยปาดชัดหน่อย นี่เจ้าของเดิมเขียนไว้เลยนี่ ประธาน ประสาทนะ แล้วก็มีไม้ตรงนี้เขาเรียกว่า พยัญน้อยนะ ประธานประสาทก็คือพิมพ์พระประธานวัดประสาทนั่นเองนะฮะพิมพ์พระประธานวัดประสาทนั่นเองนะครับ อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะส่องให้ชมนะ พิมพ์นี้เนี่ยถือว่า เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ที่มีราคาต้นๆนะ ราคาต้นๆก็คือ หลักอยู่ประมาณ 2,000 นะ อันนี้อาจจะประมาณ 1,500 1,800 2,000 ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ แต่จะเป็นพิมพ์สมเด็จหลักใหญ่ๆที่เขาเล่นกันนะฮะ จริงๆเล่นหลายพิมพ์นะ เล่นหลายพิมพ์นะ พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสเล่นหลายพิมพ์ แล้วก็ตอนนี้นะปัจจุบันราคาขึ้นเกือบทุกพิมพ์แล้วนะฮะ ไม่มีองค์ละ100 200ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วนะครับ ราคาขึ้นเกือบทุกพิมพ์นะครับ นี่ด้านหลังนะร้อยปาดเห็นไหม นะครับ ถ้าอย่างนี้จะแพงหน่อยนะฮะ จะแพงหน่อยนะ อย่างนี้อาจจะ 2,000 กว่านะ 2,500 ถ้าหย่อนสวยนะก็ 1,800 1,900 อย่างนี้นะครับ 2,000 นะฮะ อย่างนี้ก็จะมีราคาสูงหน่อย นะครับ นะครับ อย่างนี้ก็เป็นพระประธานเหมือนกัน อย่างนี้เป็นพระประธานเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพี่กอบครับพี่สวัสดีครับ อย่างนี้ก็พระประธานเหมือนกัน อันนี้มีพระประธานมีผ้าทิพย์ด้วยนะครับ แบบนี้พระประธานมีผ้าทิพย์ด้วยนะครับ เห็นไหม มีความคมชัดนะครับ แต่ที่พิเศษที่สุดนะครับ ของพระองค์นี้ก็คือนี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มีลายเซ็นนะครับ คำว่าเทียมนะครับ เทียมนี้นะครับก็คือ หลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตานะครับ อยุธยา นะครับ น่าจะได้รับ พระไปหลังจากการปลุกเสกนะครับพระประสาทบุญญาวาสปี 06 ไปกลับไปที่วัดด้วยนะ สมัยก่อนอย่างที่บอกว่า ก็ไม่ได้มีซองปัจจัยอะไรที่จะมอบให้กับพระเกจิที่มาร่วม นะครับ ก็จะแบ่งพระในพิธีเนี่ยนะฮะกลับไปให้ ทางวัดเองนะครับ เอาไปจำหน่ายหรือว่าเช่าทำบุญอะไรอย่างนี้นะฮะ แบบนี้เห็นไหมอย่างนี้นี่นะฮะ แท้แน่นอนอย่างนี้แท้แน่นอนนะครับอย่างนี้แท้แน่นอน นะครับ ก็จะเป็นพระวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ พิมพ์พระประธานนะฮะแล้วก็มีด้านหลังเป็น เขียนว่าเทียมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่เทียม นะครับปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งแจกที่วัดหลวงปู่เทียมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมดูนะ ที่ผมดูจากที่พี่ๆนะในกลุ่มพูดกันนะครับแล้วก็ประวัติสั้นๆนะครับที่เขา ยอมรับเล่นหากันอยู่นะครับเห็นไหมลักษณะด้านหลังนะครับก็มี วิธีการสร้างนะครับก็คือรอยขูดไม่ใช่รอยขูดรอยปาด เห็นไหมมีรอยปาดนะครับ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีสิ่งที่เพิ่มมาก็คือ ชื่อของท่านนะครับที่เขียนอยู่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมส่องด้านหน้าให้ดูนะ เห็นไหมฮะ อันนี้มีผ้าทิพย์ด้วยเห็นไหมมีผ้าทิพย์ด้วยนะครับแล้วก็ มีความสวยนะครับมีความสวย แต่นี้ราคาเล่นหาก็จะสูงขึ้นอีกสักนิดนึงนะฮะสูงขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ เห็นไหม เหมือน rare item นะเป็น item หลักแล้วนะก็ยังเป็น rare item อีกต่างหากนะครับมีชื่อด้านหลังด้วยนะตอนนี้ก็แพงแล้วนะส่วนใหญ่เจ้าของก็ไม่ค่อยปล่อยกันหรอก นะฮะปล่อยก็อาจจะใช้ต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะครับอย่างนี้ก็แพงหน่อย นะก็อาจจะ 2,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ก็คือพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้นะฮะ ก็จะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะ หูบายศรี นะฮะ ทำไมขาโต๊ะหูบายศรีขาโต๊ะก็คือตรงนี้นะครับ จะมีเส้นเป็นขาโต๊ะอยู่ อย่างนี้นะฮะ เป็นขาโต๊ะอยู่นะครับ แล้วก็มีหูบายศรีคมๆแบบนี้นะ พระอย่างนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้ว นะฮะ เดี๋ยวพี่ๆจะทักมาถามผมหลังคลิปนะว่าองค์นี้ยังอยู่ไหมผมบอกได้เลยองค์นี้ไม่อยู่แล้วนะครับ องค์นี้ส่องด้านหน้ากันนะเห็นไหมฮะ คมๆชัดๆสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ขาโต๊ะเห็นไหมฮะจะเป็นขอบเส้นขาโต๊ะขึ้นมาเลยนะ จะเป็นขาโต๊ะขึ้นมาเลยนะแล้วก็มีหูบายศรีคมๆแบบนี้นะครับ ซูมครอบแก้วก็คมชัดด้วยนะเห็นไหม เห็นไหม มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ เป็นรอยปาดนะครับเป็นรอยปาดขูดๆรอยปาดแบบนี้นะ เอกลักษณ์ของพระวัดประสาทบุญญาวาสนะครับรอยปาดขูดๆแบบนี้ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกองค์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยทุกองค์ของพระวัดประสาทบุญญาวาสนะครับก็จะมีเรื่องของมวลสารนะแต่อย่างนี้ก็จะเยอะหน่อยอย่างนี้ก็จะเยอะหน่อย ปะปลายนะครับมีปะปลายเต็มจุดๆเม็ดๆอย่างนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมให้ชมอย่างนี้เม็ดๆอย่างนี้นะฮะ เม็ดๆอย่างนี้เม็ดๆด้านบนนี้นะฮะ ผมส่องให้ชม เห็นไหมมีมวลสาร ด้วยความที่เป็นเนื้อขาวเนี่ยด้วยความที่เป็นเนื้อขาวแบบนี้นะพี่นะ เราก็จะเห็นแต่ว่าจะเห็นเป็นแบบเห็นยากหน่อย แตกต่างกับพระเนื้อดำหรือพระหลวงปู่ทวดนะครับที่เราจะเห็นมวลสารได้อย่างชัดเจนเลยอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ก็เป็นมวลสารนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเป็นมวลสาร นะฮะ เห็นไหมก็จะเป็นขุ่นๆมีอยู่ข้างในเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ ด้านข้างชัดเจนหน่อยอย่างนี้ด้านข้างชัดเจนหน่อยอย่างนี้นะฮะมวลสารบางขุนพรหมแน่นอนนะฮะ โอ้โห เป็นเม็ดๆเลยนะอย่างนี้นะ ครับ อีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งนี่พิมพ์เดียวกันนะอันนี้พิมพ์เดียวกัน อันนี้มีเจ้าของแล้วเหมือนกันนะฮะนะฮะ ขาโต๊ะเหมือนกันเห็นไหมฮะขาโต๊ะนะครับคมๆแบบนี้นะฮะ หูบายศรีคมๆแบบนี้นะครับอันนี้มีมวลสารด้วยนะอันนี้มีเจ้าของแล้วเหมือนกัน เห็นไหมฮะอันนี้มีมวลสารด้วยนะฮะเห็นไหม ไม่รู้คืออะไรไม่รู้คืออะไรแต่เป็นมวลสารเก่า นะฮะที่ทางบรรดาเกจิอาจารย์นะครับนำมา รวบรวมนะครับเพื่อจะทำพระใน พิธีวัดประสาทบุญญาวาสปี06นั่นแหละนะฮะ นี่ด้านข้างเนี่ยนะฮะจะดูมวลสารในส่วนใหญ่เยอะๆจะดูด้านข้างเนี่ยโหนี่เห็นไหม ด้านข้างเต็มเลยนะฮะด้านข้างเต็มเลยเห็นไหม เป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน นะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน เป็นรอยคูดรอยปาดเหมือนกัน นะฮะเป็นรอยคูดรอยปาดเหมือนกันเห็นไหมฮะ เอกลักษณ์พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ อีกองค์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  พอดีมี3องค์มี3องค์แล้วก็มีเจ้าของครบทุกองค์เลย นะฮะองค์นี้ก็สวยหน่อยองค์นี้สวยหน่อยนะครับ หูนี่เห็นไหมฮะ หูนี่คมเลยเห็นไหมคมกริบเลยนะฮะเสียงคมกริบเลย นะครับ ขาโต๊ะนะฮะแล้วหูบายศรีเห็นไหม ขาโต๊ะหูบายศรีอย่างนี้สวยดีนะสวยนะ ครับมวลสาร ชัดเจนมวลสารชัดเจนแบบนี้ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นรอยปาดเหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหม จริงๆแล้ว พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยมีเยอะพิมพ์มากนะครับอย่างนี้ก็ ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้ว ราคาขึ้นไวมากอย่างนี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์3ชั้นเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมีพิมพ์ทรง อีกแบบหนึ่งนะฮะตรงนี้จะมาให้เห็น นะครับ มีหน้านี่จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับ ผมส่องเลยดีกว่าองค์นี้นะฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะ พอเห็นมวลสารพื้นด้านหลังนะฮะขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม สวยนะองค์นี้สวยเลยนะ <coughs> ในหนังสือเนี่ยหนังสือปกแดงเนี่ยเขาจะเรียกว่า พระสมเด็จแจกฟรี นะฮะพระสมเด็จแจกฟรีเมื่อวันนั้นนะเมื่อวันนั้นนะ แจกฟรีเมื่อวัน ปี2506นะฮะแจกฟรีนะฮะอย่างนี้นะเขาเรียกพระสมเด็จแจกฟรี นะครับทุกวันนี้ไม่ฟรีนะ <laughs> วันนี้มีราคาแล้วนะ เล่นหากันก็เกือบพันนะสวยๆก็เกือบพันนะอย่างนี้ก็เกือบพัน นะครับ สภาพดีๆสวยๆก็หายากแล้วนะครับก็หายากแล้ว นะ พระสมเด็จ บุญวัดประสาทบุญญาวาสนะครับก็มีหลายองค์เหมือนกันสวัสดีครับพี่ข้าวบ้านสวนครับสวัสดีครับ เห็นไหมฮะวันนี้ก็ได้ความรู้กันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็
ครับผมครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Facebook Fanpage นะครับทีมงานพระเครื่องเอกเมืองนนท์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนทาง YouTube นะครับช่องทางทาง YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปทางเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากครับ